เมื่ออธิษฐานนามัสการอัญเชิญพระองค์ทรงเป็นประธาน แม้ต้องอดอยากก็จงทูลขอสิ่งที่จำเป็นประทานเพียงพอ ถ้า
40 วันอธิษฐานแห่งชาติ เยียวยาและพลิกฟื้น พันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่ 1 เวียงพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ขอเชิญชวนพี่น้องคริสเตียนไทยทุกท่าน ร่วมพลังกันประกาศวาระแห่งการอธิษฐานอดอาหาร 40 วัน ทั่วประเทศไทย และรายการนี้ได้นำข้อคิดพระวจนธรรมของพระเจ้า หัวข้ออธิษฐานประจำวันที่บันทึกอยู่ในคู่มืออธิษฐานอดอาหาร 40 วัน มานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ใช้ประกอบในการภาวนาอธิษฐานเป็นประจำทุกๆวันครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการภาวนาอธิษฐานร่วมกันวันนี้นะครับ เราพบกันเป็นวันที่ 40 ของการอธิษฐาน 40 วัน ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการภาวนาอธิษฐาน โครงการอธิษฐานอดอาหารอวยพรประเทศไทยของเราทั้งหลายนะครับ วันนี้เราพบกันตรงกับวันอังคารที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2021 ครับ และชื่อเรื่องของข้อคิดที่เราจะนำมาแบ่งปันเป็นพระพรซึ่งกันและกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า อยู่อย่างมีนิมิต ตอนที่ 2 สำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้านะครับ มีอยู่2ตอนด้วยกัน ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันครับ ในตอนแรกอยู่ในพระธรรมเอเสเคียลนะครับ บทที่ 12 ข้อ 22 ถึงข้อ 23 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ บุตรมนุษย์เอ๋ย สุภาษิตบทนี้ของพวกเจ้า ซึ่งกล่าวถึงแผ่นดินอิสราเอลที่ว่า วันเหล่านั้นก็ไกลออกไป และนิมิตทุกเรื่องก็เหลวนั้น หมายความว่าอะไร เพราะฉะนั้นจงบอกพวกเขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้านายตรัสดังนี้ว่า เราจะให้สุภาษิตบทนี้สิ้นสุดลงไป และคนจะไม่ใช้สุภาษิตในอิสราเอลอีก แต่จงกล่าวแก่พวกเขาว่า วันเหล่านั้นก็ใกล้ และนิมิตทุกเรื่องก็จะสำเร็จ และในพระวจนะธรรมของพระเจ้าอีกตอนหนึ่งครับ อยู่ในพระธรรมโยเอลบทที่2ข้อ28มีใจความว่า ต่อมาภายหลังจะเป็นอย่างนี้ คือเราจะเทวิญญาณของเรามาเหนือมนุษย์ทุกคน บุตรชายบุตรหญิงของเจ้าจะเผยพระวจนะ คนชราของเจ้าทั้งหลายจะฝัน และคนหนุ่มของพวกเจ้าจะเห็นนิมิต คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นข้อคิดหนุนใจเราทั้งหลายนะครับซึ่งมีใจความว่า นิมิตมีไว้สำหรับคนที่มองพระเจ้าในแง่ดีเท่านั้น พระองค์ทรงยกตัวอย่างของอคติที่เฉลยอิสราเอลในแผ่นดินบาบิโลนมีต่อพระเจ้าว่า พระสัญญาในการช่วยกู้ของพระเจ้านั้นมันห่างไกลความจริง และนิมิตของพระเจ้าทุกเรื่องก็ล้มเหลว แต่พระเจ้าทรงตอบพวกเขาผ่านเอเสเคียลว่า เราจะให้สุภาษิตของเจ้าสิ้นสุดลง แต่พวกเขาจะพูดว่า วันที่นิมิตจะสำเร็จใกล้เต็มที่แล้ว และคนทุกรุ่นจะได้เห็นนิมิตทั้งโดยความฝันและการเผยพระวจนะ คุณจะสวมกอดนิมิตได้อย่างไร ก็โดยการกอดนิมิตด้วยการอธิษฐาน เหมือนอย่างที่ดาเนียลได้รับนิมิตพิเศษจากพระเจ้า ผ่านทางทูตสวรรค์ แต่ยังไม่เข้าใจ ดาเนียลจึงอธิษฐานอดอาหารเพื่อทูลถามพระเจ้านาน3 สัปดาห์ หลังจากนั้นพระเยซูคริสต์ผู้ที่ถูกเจิมไว้ ซึ่งเป็นภาพเดียวกับการสำแดงในวิวรณ์บทที่1ก็ได้ปรากฏกับดาเนียลต่อหน้าท่าน แผนการของพระองค์สำเร็จ พระองค์ไม่ได้โกหกเรื่องนิมิต แต่สำหรับพระองค์นั้น นิมิตต้องมาในเวลาที่ดีที่สุด สิ่งดีถ้ามาในเวลาที่ไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์เช่นกัน นิมิตจากพระเจ้าจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน และไม่เคยสายจนเกินไป เวลาที่รอคอยคือเวลาที่พระเจ้าใช้เพื่อเตรียมตัวของเราให้พร้อมเพื่อรับนิมิตนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด ความเชื่อจะเป็นพลังให้แก่ผู้สวมกอดนิมิต เช่นเดียวกับอับราฮัม โนอาห์และดาเนียล นิมิตจะช่วยให้ชีวิตของคุณรอดปลอดภัย ขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลัก ฆ่าและทำลาย เรามาเพื่อพวกเขาจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ พระธรรมยอห์นบทที่10ข้อ10นิมิตมีค่าควรแก่การลงทุน เราจึงยอมจ่ายราคาเพื่อแลกกับนิมิตที่ดีเลิศนั้น ยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างไม่มีเงื่อนไข เพื่อสวมกอดนิมิตไว้ คุณผู้ฟังครับเวลาที่รอคอยคือเวลาที่พระเจ้าใช้เพื่อเตรียมตัวของเราให้พร้อมเพื่อรับนิมิตนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด คุณผู้ฟังครับต่อไปนี้จะเป็นหัวข้ออธิษฐาน ประจำวันอังคารที่ 9 เดือนพฤศจิกายน คริสตศักราช 2021 หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่ 1 มีใจความว่า ขอทรงโปรดประทานนิมิตจากเบื้องบนแก่ข้าพระองค์เถิด เพื่อลูกจะสวมกอดนิมิตนั้นไว้ด้วยความเชื่อและด้วยความเต็มใจที่จะลงทุนกับนิมิตของพระองค์ เพื่อสวัสดิภาพและความปลอดภัยของลูกและครอบครัว ขอทรงประทานนิมิตที่ชัดเจนให้แก่ประเทศไทย เพื่อพวกเราจะร่วมใจกันทำนิมิตนั้นให้สำเร็จในเวลาของพระองค์ หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่2มีใจความว่า ขอพระเจ้าให้คริสเตียนทุกคนทุกคริสตจักรมีความเป็นเจ้าของร่วมกันในนิมิตคริสตจักรไทย และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ นำคนไทยมาถึงพระคริสต์และเป็นแบบอย่างท้าทายหนุนใจเป็นพรต่อคนรุ่นหลัง หัวข้ออธิษฐานหัวข้อที่3มีใจความว่า อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงนำและอวยพรเราทุกคนและขอฝากทุกคำอธิษฐานไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ผ่านไปแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าข้อคิดหนุนใจสำหรับเราทั้งหลายในโครงการอธิษฐานอวยพรประเทศไทยในครั้งนี้นะครับซึ่งวันนี้จะถือได้ว่าเป็นวันสุดท้ายที่รายการของเราจะนำเสนอและมาหนุนใจคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะครับอยากจะให้เราทั้งหลายแม้ว่าโครงการนี้จะยุติลงในช่วง 40 วันนี้ผ่านไปแล้วก็ตามแต่เราทั้งหลายจะต้องไม่ทิ้งนิมิตและจะต้องช่วยกันฝ่าฟันนำนิมิตนี้ก้าวไปสู่ข้างหน้าจนถึงวันเวลาที่นิมิตจะปรากฏและเป็นจริงถึงแม้ว่าเวลานี้นิมิตจะยังไม่เกิดขึ้นหาใช่ว่านิมิตนั้นจะสิ้นสุดลงเหมือนเฉลยอิสราเอลที่อยู่ในบาบิโลนที่เขาปฏิเสธความเชื่อเขาสิ้นหวังแต่สำหรับเราทั้งหลายเราจะนำประสบการณ์นั้นมาเป็นบทเรียนที่เราจะไม่ล้มเลิกนิมิตนั้นเพราะนิมิตมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าจะทรงโปรดนำให้นิมิตนั้นสำเร็จและเป็นจริงเพื่อเป็นพรสำหรับเราในเวลาที่เหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับเราทั้งหลายสำหรับคริสตจักรและสำหรับประเทศไทยนะครับ คุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับและผมก็คงจะต้องขอยุติในการผลิตรายการอธิษฐานอวยพรประเทศไทยในช่วง 40 วันในครั้งนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้โอกาสหน้าถ้าเป็นเวลาขององค์พระผู้เป็นเจ้าและถ้าเป็นการทรงนำที่พระเจ้าประทานโอกาสเราจะมีโอกาสมาพบกันใหม่ในโครงการอธิษฐานแบบนี้ต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าสถิตอยู่อวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่านจนกว่าเราจะมีโอกาสมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งตามความงดงาม ความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายจอมราชา ร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพระสุธา ร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์ ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า ให้เพลงนมัสการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ แต่งเติมความงดงามความรักให้สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนเติมเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า